มีคนถามหลวงตาเรื่อยๆว่า การพิจารณาการพิจารณายังไง พิจารณาตามความจริงที่เห็นเนี่ยนะ มนุษย์สัตว์วิญญาณนี่นะ ไม่เห็นวิญญาณก็เห็นมนุษย์เนี่ยนะพิจารณาตามมนุษย์การกระทำเนี่ยกรรมมนุษย์เนี่ย คุณทำกรรมอย่างเงี้ย คุณต้องไปอย่างนี้แน่นอนเลย คุณหนีไม่พ้นด้วย หนีพ้นไหมไม่พ้นฮะ ไม่พ้นเลย ขนาดพระโมคคัลลานะนะฮะท่านมีฤทธิ์ขนาดไหนอะ โดนกระทุบมาหลายครั้ง ท่านยัง ประกอบร่างท่านได้เลยเพราะท่านมีฤทธิ์นะ ท่านจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะท่านท่านกำไปฮะ ท่านก็เลยคิดได้ <laughs> ยังไงก็ต้องโดนทุบ ท่านก็เลย ไม่เกิดตอนที่ทุบโดนทุบนั่นแหละประมาณนั้นน่ะหนีไม่พ้นไง ไม่ใช่หนีพ้นนะฮะหนีไม่พ้นนะขนาดไม่เกิดนะฮะ พระหลายองค์ที่ท่านไม่เกิดบางองค์เนี่ย นอน ไม่กระดุกกระดิก หลายปีนะ ที่เห็นชัดๆนะอยู่ใกล้ๆเนี่ยหลวงตาไป กราบท่าน หลวงพ่อบุญจันทร์เนี่ยนะถ้ำผาผึ้งเนี่ย ก่อนที่ท่านจะเสียนะนะ ท่านเทศทุกวัน วันพระเนี่ย สามปีท่านเทศทุกวัน ท่านเทศตั้งแต่ฉันเข้า ถึงเช้า ทุกวัน นั่งเทศอยู่งั้นนะ <laughs> พอได้สามปีท่านก็ ลุกไม่ขึ้นแล้วฮะ ท่านเป็นอัมพฤกษ์แล้วฮะ ท่านพูดไม่ได้แล้วฮะ นี่คือท่านรู้ ท่านรู้ตัวท่านเอง ในพุทธศาสตร์เนี่ย ถ้าเราฝึกเนี่ย เราไม่รู้คิงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เราไม่รู้ตัวเรานี่เป็นไปไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ฝึก เพราะที่เราฝึกเนี่ย เราฝึกย้อนมาหา พิจารณาตัวเองในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเรา ต้องเข้าใจว่า โลกนั้นไม่ใช่ของใคร เราฝึกเข้าใจแล้วเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็น โลกไม่ใช่ของใครเนี่ยถ้าท่านรู้ฐานจริงๆเนี่ยการเวียนว่ายเป็นธรรมชาติเนี่ย พระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์ ปัจเจกก็มาจากมนุษย์ ผู้ที่ไม่เกิดก็มาจากมนุษย์ที่เขียนเวียนว่ายจะเกิดจากมนุษย์เพราะนั้นมนุษย์ทุกคนเป็นพระพุทธเจ้าได้ เป็นพระปัจเจกได้ แล้วก็ไม่เกิดก็ได้ แต่ต้องใช้เวลา หลวงปู่ท่านสอนว่า <laughs> ไหนๆก็เองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้ว เองต้องทำความเชื่อให้ได้ พิจารณาตัวเองให้ได้ เองก็ค่อยๆฝึกไปเลย ยังไม่ใช่ฝึกชาติเดียวท่านบอก คนที่คิดชาติเดียวคิดใกล้ๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ท่านบอก เองต้องคิดยาวๆ คิดนั้นว่าพระพุทธเจ้าองค์องค์ปัจจุบันเนี่ย เหลือเวลาอีกหลายพันปีเนี่ย เองจะสร้างบารมี อะไรมั่ง เองจะเกิดทำตายไปลักษณะไหน ช่วงโลกกาลิยุคเนี่ย เองก็ต้องไม่เกิด เพราะมันทำไม่ได้ ช่วงสุญญกัป เองเองก็ต้องไม่เกิด เพราะเองเกิดไม่ได้เพราะเองบังคับในการเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้าเองไปเกิดในยุคที่เขากูลยุคเนี่ย เองก็ตกภูมิกับเขาอีกละ ในยุคปัจจุบันมันดีอยู่แล้วท่านบอกว่ามันไม่เจริญมากแล้วก็ไม่ได้เสื่อมอะไรกันนักหนา เพียงแต่มนุษย์เนี่ย มันก็ฆ่ากันตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าอยู่อยู่แล้วละท่านว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ในยุคนี้เนี่ย ตั้งแต่ กี่พันปีมาแล้วนี่ทุก
โอ้
สองพันเนาะ
สองพันกว่าปีนะครับสองพันห้าร้อย
ประมาณนี้แหละ มนุษย์ก็ยังรบกันอยู่ฮะแต่มันรบกันเป็นเมืองเมือง ยุคปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ก็รบกันอยู่ แต่มันรบมันฆ่ากันไม่นาน พอมันฆ่ากันเยอะแล้วมันก็หยุด พอคืนทำต่อไปเดี๋ยวมนุษย์จะหมด <laughs> มันก็หยุด <laughs> พอหยุดแล้วเนี่ย พอเจริญวัตถุขึ้นมาใหม่เนี่ยถามว่ามันจะฆ่ากันอีกไหม ฆ่า เพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปทำนายอะไรมากหรอกต้องบอก พิจารณาตามความเป็นจริงอ่ะเหมือนยุคนี้เนี่ย ต้องระวังนะ ขนาดเพื่อนกันแท้ๆข้างๆบ้านเราเนี่ย มันยังฆ่ากันเลย เมื่อก่อนมันนั่งกินเหล้าด้วยกันนะ ใช่ไหมเหมือนข้างบ้านเราเนี่ยนั่งกินเหล้าด้วยกันเอาอยู่ดีๆฆ่ากันแล้ว เนี่ยอยู่บ้านติดกันนี่แหละ นะ ความไม่เที่ยงนะ มนุษย์เนี่ย ท่านว่ามนุษย์เนี่ยคือพลิกกับพลิกเลยท่านบอก อยู่ดีๆทำดีอยู่แล้วเนี่ยพลิกปั๊บเลยท่านบอก ไอ้ที่ไม่ดีอยู่ดีๆเอ้าพลิกดีอ่ะ เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าไอ้ดีกับไม่ดีมันอยู่ด้วยกัน <laughs> ถ้าเองคิดดีเนี่ย ความดีก็มาแน่นอนนะ ถ้าเองคิดไม่ดีเนี่ย ถามว่าความไม่ดีมันจะมาไหมไม่มา นี่คือการพิจารณานะฮะ ทำไมเราต้องให้ท่านสวดมนต์ ถ้าท่านเข้าใจว่าการสวดมนต์มีประโยชน์เนี่ย ไม่มีใครไม่สวดหรอกครับ ท่านรู้หรือเปล่าท่านสวดพร้อมกันเนี่ย เหมือนท่านจุดตะเกียงพร้อมกันเนี่ยมันสว่างขนาดไหน มันไปไกลนะฮะ มันไปตามที่ท่านอธิษฐานไว้ด้วย มันไปตามที่ท่านกล่าวไว้ด้วยตามพระตามอะไรหมดเลย ตามพระที่ท่านห้อยด้วยนะในเวลาท่านสวด เพราะปัจจุบันเนี่ย มันคืออนาคต ปัจจุบันที่การกระทำคืออนาคต และไอ้ปัจจุบันที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยมันมาจากอดีต อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็เวียนวัฏจักรวัฏวนไปอย่างเงี้ย สมบัติผัดกันชม ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในโลกเนี้ย พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสรู้ไปแล้วก็ ไปจากความรู้สึก ทิ้งพลังงานไว้ในโลกเนี้ย คนฉลาด เขาก็ตามรอยไป อย่างบางคนเขาปรารถนาเป็นพุทธเจ้าเป็นพระ เป็นหนอพุทธภูมิหรือเป็นโพธิสัตว์เนี่ย พอเขาอธิษฐานปั๊บเนี่ยนะ สายใหญ่เนี่ยมันจะเข้ามาที่เขาเลย เพราะเขาอธิษฐานทุกครั้งที่เขาทำบุญ เขาจะตามไปเลยนะ ตามสายใยไปเลย ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม ถ้าท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจก พอท่านเริ่มทำไปเนี่ย สายใยก็จะเข้าไปเลย ถ้าท่านปรารถนาไม่เกิดนะ ท่านกลับไปตามสายใยนั่นแหละ นี่คือการ นี่คือโลกมนุษย์สายใยโลกมนุษย์ เพราะนั้นทุกคนกำหนดได้ กำหนดชีวิตตัวเองได้ อย่าไปประมาทตัวเองหลวงพ่อว่า <laughs> อย่าไปประมาทตัวเอง มนุษย์มันเท่าเทียมกันนะ คือคุณเกิดแล้วคุณก็ต้องตาย คุณเกิดคุณต้องตายฮะ คุณเกิดเนี่ย คุณก็ต้องทนุถนอม รูปกับนาม คือกายกับจิต ใช่ไหมล่ะ เพราะกายกับจิตเนี่ยมันเกิดพร้อมกัน ตอนที่มันเกิดในท้องนั่นแหละ ภาษาบาลีเขาเรียกว่าปฏิสนธิ คือการเกิด จากมนุษย์ ไปมนุษย์ จากวิญญาณ ไปมนุษย์เข้าท้อง ระหว่างบิดาและมารดาเขาเรียกว่ากามภพกามภูมิ เขาเรียกว่ากามภพกามคูณกามคุณ กามภูมิกามภูมินั่นแหละเขาเรียกว่ากามคุณ คือกามนี่มีคุณ เพราะมันเป็นแดนเกิด ถ้าคุณไม่มีกามคุณจะเกิดได้ไหม ไม่ได้ โลกนี้ก็ไม่มีมนุษย์แล้ว แต่ถ้าคุณมากล่ะ <laughs> คุณมีมากล่ะ <laughs> คุณ ลำบากแล้วฮะ คนมันก็ต้องแย่งกันแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ มันก็เกิดอาฆาตเกินฆ่าเกินด่ากันเกิดอะไรกัน นี่คือโลกมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ท่านสามารถจะเรียนได้เลยนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยดีที่สุดแล้วฮะ ท่านไปเกิดในยุคกาลิยุคท่านก็ทำไม่ได้หรอกฮะ ท่านไปเกิดในยุคเขามีศีลธรรม อย่างยุคภาษีเนี่ย เขามีอยู่สองโลกคือโลกเกิดกับโลกตายอย่างอื่นไม่มี ไม่มีการทำมาหากินนะ เขากินอะไรก็ได้กินผักกินผลไม้กินอะไรที่มันเกิดตาม ตามธรรมชาติน่ะมันก็มีคุณค่าทางอาหารแล้ว เพราะในยุคนั้นมันเป็นยุคที่มีบุญเข้าใจไหม คนมีบุญอยู่ร่วมกันทั้งหมดในหมู่บ้านเนี่ยสมมติว่าคนมีบุญนะคนมีศีลธรรมนะว่า อย่างเขามีศีลห้าพร้อมกันนะในหมู่บ้านเนี่ย ถามว่าเขาจะใส่กุญแจบ้านไหม เขาไม่ใส่ เพราะไม่มีใครขโมย เห็นจะชัดนะฮะ